ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชากิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหัวข้อเดิมค่ะ รู้ใช้วัสดุสารนิเทศค่ะ คุณครูผู้สอนคุณครู Nuengruethai Promnophat ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูฟ้าสอนในเรื่องของวัสดุตีพิมพ์ใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวัสดุไม่ตีพิมพ์ค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะเราจะอยู่ ด้วยกัน 3 สัปดาห์ด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆตั้งใจฟังแต่ละสัปดาห์ให้ดีๆนะคะ ซึ่งสำคัญกับเด็กๆมากๆค่ะ เมื่อเด็กๆจะไปที่ไหนนะคะ หรือว่าคุณครูพูดถึงวัสดุอะไรค่ะ เด็กๆก็จะแยกออกได้ทันทีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ เราไปทบทวน ในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนว่า วัสดุสารนิเทศนะคะ คืออะไร คุณครูคิดว่าหลายคนคงที่จะลืมกันแล้วค่ะ แต่ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ ไว้ใต้ล่างคลิป YouTube ด้านล่างด้วยค่ะ เพื่อนครูนะคะจะได้กลับมาเช็คชื่อนักเรียนด้วยค่ะ ว่าใครเข้าเรียนบ้างนะคะ เมื่อพร้อมแล้วค่ะ เราไปเข้าบทเรียนกันเลยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆลืมไปหรือยังเอ่ยว่าวัสดุสารนิเทศคืออะไร วัสดุสารนิเทศหรือทรัพยากรสารสนเทศนะคะ คือวัสดุที่ห้องสมุดจัดหามาเพื่อให้บริการความรู้ข่าวสารแก่ผู้ใช้ในรูปแบบของวัสดุ ตีพิมพ์ เช่น หนังสือวารสารหนังสือพิมพ์ ซึ่งหัวข้อนี้คุณครูนะคะ ได้อธิบายให้เด็กๆฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะ ค่ะ ต่อเลยนะคะ และสิ่งพิมพ์อื่นๆ ในรูปแบบของวัสดุไม่ตีพิมพ์ เช่น วีดิทัศน์ VCD โทรทัศน์ และรูปแบบของวัสดุ สารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ เช่น อินเทอร์เน็ต เป็นต้น สารนิเทศแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือมีอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ อะไรคะจำได้ไหมเอ่ย วัสดุตีพิมพ์ วัสดุไม่ตีพิมพ์ แล้วก็ สารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้ถึงวัสดุไม่ตีพิมพ์กัน จะเป็นยังไงนะคะ เราไปเลยค่ะ วัสดุไม่ตีพิมพ์ ถ้าพูดถึงคำว่าวัสดุไม่ตีพิมพ์เด็กๆนึกถึงอะไรบ้างคะ เด็กๆหลายคนคงจะนึกถึงแผ่นซีดี นึกถึง ภาพยนตร์โทรทัศน์ใช่ไหมลูก สิ่งเหล่านี้นะคะ เราก็เรียกว่าไม่ตีพิมพ์ทั้งหมดเลย แต่มาดูความหมายกันก่อนว่าวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ คืออะไร ทรัพยากรสารสนเทศประเภทวัสดุไม่ตีพิมพ์ค่ะ หมายถึงทรัพยากรสารสนเทศในรูปแบบอื่นๆ ที่ให้ความรู้สึกนึกคิดผ่านทางตา ทางหูนะคะทำให้เกิดความเข้าใจในการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น แบ่งออก เป็นประเภทได้ดังนี้ค่ะเด็กๆ อันแรกเลยค่ะ เราเรียกว่าโสตทัศนวัสดุค่ะเด็กๆ โสตทัศนวัสดุนะคะ เป็นสื่อที่ให้ข้อมูลความรู้ข่าวสารแก่ผู้ใช้ค่ะ โดยผ่านประสาทตาทางหู ได้แก่นะคะ แผ่นเสียงและเทปบันทึกเสียงค่ะเด็กๆ เป็นวัสดุที่ให้เรานะคะได้รู้ข่าวสารความรู้และความบันเทิงต่างๆค่ะ ให้รูปของเสียงเช่น อะไรคะ บทเพลง สุนทรพจน์ และคำบรรยายเนื้อหารายวิชาต่างๆค่ะ อย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้ครูฟ้ากำลังสอนเด็กๆนะคะ ก็เหมือนการบันทึกเทป บันทึกเสียงนะคะ ก็เป็นโสตทัศนวัสดุประเภทหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ 1.2 ค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์ค่ะ ภาพยนตร์นะคะ เป็นสื่อที่ให้ความรู้ข่าวสารตลอดจนความบันเทิง ทั้งภาพและเสียงนะคะทำให้การเสนอเรื่องราวน่าสนใจมากขึ้น ภาพยนตร์นี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณครูจะเสนอนักเรียนผ่านทางการ์ตูนแอนิเมชัน นี่ก็เรียกว่าโสตทัศนวัสดุเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ เราเรียกกันว่าเทป วิดีทัศน์และแผ่นวิดีทัศน์ค่ะ ซึ่งเป็นสื่อนะคะที่ให้ความบันเทิง นะคะ โดยใช้ภาพและเสียงนะคะ คล้ายๆกับ ภาพยนตร์เลย ต่อมาเป็นรูปภาพค่ะเด็กๆรูปภาพนะคะเป็นการนำเสนอข้อมูลค่ะ เพื่อความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โดยใช้ภาพ ซึ่งเป็นภาพวาด ภาพเขียน ภาพถ่าย หรือภาพพิมพ์ก็ได้ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะเด็กๆ 1.5 นะคะ คือแผนที่และลูกโลกค่ะ แผนที่และลูกโลกนะคะ เป็นวัสดุสารนิเทศที่นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของการแสดงเขตพื้นที่หรือผิวโลกนะคะ ในด้านของกายภาพ เช่น การแสดงเขตการปกครองเศรษฐกิจเป็นต้นค่ะ ซึ่งแผนที่และลูกโลกเนี่ย มันจะมีอยู่ในห้องสมุดอยู่นะคะ เด็กๆ เคยเล่นไหมคะเด็กๆ น่าจะเคยเล่นแล้วก็เคยเห็นกันแล้วบ้างนะลูก ต่อมาค่ะ 1.6 ค่ะ คือภาพนิ่งและ ภาพเลื่อนและภาพนิ่งค่ะ ซึ่งสื่อนี้นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูล ประเภทภาพโปร่งแสงนะคะ ถ่ายบนฟิล์มลักษณะภาพนิ่งจะปรากฏทีละภาพ ส่วนภาพเลื่อนนะคะ จะเป็นภาพต่อเนื่องเด็กๆเคยเห็นฟิล์มไหมลูกถ้าเด็กๆไม่เคยเห็นนี่ค่ะ ฟิล์มจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ 1.7 ค่ะ คือแผนภูมินะคะ แผนภูมิ เด็กๆเคยเห็นแผนภูมิไหมลูก เด็กๆ ถ้าเด็กๆเรียนคณิตศาสตร์มานะคะ เด็กๆจะเคยเห็นเพราะว่าเด็กๆได้เรียนอยู่เนาะ แผนภูมินะคะ เป็นสื่อที่นำเสนอประเภทข้อมูล สัญลักษณ์ ตัวเลข ตัวหนังสือนะคะ เป็นลายเส้นค่ะ ที่แสดงความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเรื่องต่างๆนะคะ แผนภูมิค่ะ มีหลายประเภท ได้แก่แผนภูมิภาพ แผนภูมิตาราง และแผนภูมิแท่งค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ ท้ายที่สุดนะคะ ก็คือ 1.8 ของเรา แต่ไม่สุดท้ายนะคะเด็กๆแผ่นโปร่งใสนะคะ เป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูลลงแผ่นพลาสติกใสค่ะ เวลาใช้นะคะ จะต้องใช้ประกอบเครื่องฉายของภาพข้ามศีรษะค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เครื่องฉายข้ามศีรษะ นี่เครื่องตัวนี้เลยค่ะเด็กๆ ซึ่งแผ่นพลาสติกโปร่งใสตัวนี้ค่ะ เด็กๆจะได้เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเป็นแผ่นโปร่งใสนะคะ ที่ใช้ในการทดลองอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แต่คุณครูไม่แน่ใจว่าเด็กๆได้ใช้หรือยังนะคะ แต่คุณครูมั่นใจได้เลยว่าเมื่อเด็กๆจบไปแล้วขึ้นมัธยมอะค่ะ เด็กๆจะได้ใช้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆเรียนรู้ไว้นะลูก ต่อมาค่ะ 1.9 ค่ะ เขาเรียกว่าหุ่นจำลอง เด็กๆเคยเห็นหุ่นจำลองไหมคะหุ่นจำลองเป็นแบบนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหม วัสดุนะคะ หุ่นจำลองเนี่ยเป็นวัสดุที่จำลองขึ้นแทนของจริงค่ะ อาจจะมีขนาดเท่าเดิมหรือย่อให้เล็กกว่าเดิมหรือขยายใหญ่กว่าเดิมก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะของโสตทัศนวัสดุนะคะ หรือวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ ก็คือของจริงและของตัวอย่างค่ะ ของจริงและของตัวอย่างเนี่ยเป็นสื่อที่นำเสนอตามสถานภาพจริงค่ะ หรือตามธรรมชาติของสิ่งนั้นๆนะคะ สำหรับของตัวอย่างนะคะ หมายถึงการนำของจริงนะคะ มาเป็นเพียงตัวอย่าง เช่นสแตมป์เหรียญโบราณ แมลงต่างๆค่ะ ซึ่งเด็กๆอาจ เด็กๆเคยไป เมืองโบราณไหมคะเด็กๆ เมืองโบราณเนี้ยค่ะ เราก็เป็นเรียกว่าสื่อชนิดหนึ่งในการเรียนรู้ ในข้อที่ 10 ของ โสตทัศนวัสดุหรือวัสดุไม่ตีพิมพ์นะคะ ซึ่งเมืองโบราณค่ะ เขาได้จำลอง สถานที่สำคัญในแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะ มารวมกันไว้ที่เดียวค่ะ นี่ก็เป็นสื่อหนึ่งนะคะ ที่ให้เราเนี่ยได้ไปหาความรู้กันค่ะ เด็กๆ คะ นี่ก็เป็นนะคะ รู้ใช้วัสดุสารนิเทศ ในหมวดหมู่ของวัสดุไม่ตีพิมพ์ค่ะ เด็กๆ พอจะแยกออกไหมคะว่า วัสดุตีพิมพ์เป็นยังไง วัสดุไม่ตีพิมพ์เป็นยังไง วัสดุตีพิมพ์ก็ได้เช่น หนังสือพิมพ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเกี่ยวกับกระดาษที่เราทำเนี่ยค่ะ เราเรียกกันว่า วัสดุตีพิมพ์นะคะ อีกรอบนึงค่ะ วัสดุตีพิมพ์นะคะก็คืออะไรก็ได้ที่มันเป็น paper ที่มันเป็นกระดาษนะคะ เราเรียกกันว่าวัสดุตีพิมพ์หมดเลย ต่อมาเป็นวัสดุไม่ตีพิมพ์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระดาษ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อแผ่นซีดี นะคะ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ หุ่นจำลองรูปโลกทุกอย่างนะคะ ล้วนเป็นวัสดุไม่ตีพิมพ์ ต่อไปเด็กๆจะแยกออกไหมคะ เด็กๆต้องแยกออกนะลูกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รู้ใช้วัสดุสารนิเทศนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนด้วย แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ 3 คืออิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้เด็กๆไปนอนคิดว่าอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรกันดีกว่านะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ ธรรมะ สวัสดีค่ะ